วันนี้เราจะมาใช้โมดูลดีไซน์ใบเสร็จ การเปลี่ยนดีไซน์ใบเสร็จนะ เปลี่ยนดีไซน์ใบเสร็จยังไง POS Receipt Design ตัวนี้นะ ชื่อว่า POS Receipt Design ตัวนี้ POS Receipt Design พอดีพี่ติดตั้งไปแล้ว โอเค เราต้องมาติดตั้งตัวนี้ก่อน ข้อมูลและรายละเอียดของมันก็คือว่า เมื่อเราติดตั้งแล้วนะ เราสามารถเลือกใบเสร็จได้ว่าเราจะเอาใบเสร็จรูปแบบไหนนะครับ มันจะมีมาให้มีมาให้สี่ดีไซน์สี่แบบนะ แบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามแบบสี่แบบที่หนึ่งคืออ่ะมีโลโก้ข้างบนเนาะ แล้วก็มีหัวหัวบิลนะ แล้วก็มีรูปแบบต่างๆ มีหัวหัวตาราง มี product มีจำนวน มี unit price แล้วก็รวมราคา ก็คือหนึ่งคูณสิบหกจุดห้า ได้ สิบหกจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ก็คือมันจะเพิ่มคอลัมน์ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันไม่มีนะ มันก็จะมันก็จะจัดให้เป็นแบบว่ามีจำนวน แล้วก็มีราคาต่อหน่วย แล้วก็มีรวมอย่างเงี้ย แล้วจะมีหัวตารางอะดีไซน์นี้ดีไซน์ที่หนึ่งเป็นดีไซน์ที่นิยมเนาะ ดีไซน์ที่สองก็คือเป็นแห้งๆเลย ฟอนต์ฟอนต์แห้งๆ clean clean เนาะ จะมีแค่ชื่ออ่าชื่อสินค้าอ่ะเสร็จแล้วอาจจะตัวหนังสือใหญ่หน่อย อันตัวนี้ตัวอาจจะตัวหนังสือเล็กหน่อย อันนี้ตัวหนังสือใหญ่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็มีจำนวน แล้วก็มียอดรวม อย่างนี้อ่ะราคาต่อหน่วยไม่มี แล้วก็จำตรงหัวตารางนี้ไม่มี ก็มีแค่มีแค่นี้ clean clean เนาะ ส่วนไอ้แบบนี้อ่ะก็จะคล้ายๆกับแบบแรก แต่ว่าไม่มีโลโก้ข้างบนเนาะ อาจจะจัดซ้ายอ่าตรงนี้ไม่ได้อยู่บน ตรงนี้จัดกลาง แต่ตรงนี้จัดซ้ายซ้ายชิดซ้ายเลย แล้วก็มีหัวตารางเนาะ ส่วนหัวตารางก็อาจจะไม่ได้มี คิว ที วาย หรือ Unit Price ไม่มี Unit Price ก็จะมีแค่เรียง คิว ที วาย ตรงนี้แล้วก็ Amount ตรงนี้เนาะ อันนี้คือแบบที่สาม ส่วนแบบที่สี่ก็จะมีเป็นลักษณะแบบนี้นะ เราเลือกเอาดูเอาแล้วกันว่าจะชอบแบบไหนนะ เมื่อเราติดตั้งแล้วเราก็ไปที่จุดขายตั้งค่านะ แล้วเราจะดูว่า ดีไซน์ Receipt Design พี่ขอเลือกดีไซน์ที่หนึ่งให้ดูก่อนเนาะ ดีไซน์ที่หนึ่งเสร็จแล้วเนาะก็ไปที่วาระการขายอ่าเรามาดูทีนี้ถ้าเราจะขายสินค้าปึ๊บ สอบเห็นไหม รูปแบบใบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ละ มี Product แล้วก็จำนวนหน่วย แล้วก็ Unit Price อ่ารวมมา หกร้อย มี วี เอ ที มีอะไรก็แล้วแต่เนาะ ใส่มาอย่างนี้ มันก็จะเป็นตามรูปแบบที่หนึ่งที่เราเลือกไว้ อ่าถ้าเรากดพิมพ์ ดูซิว่า อ่า รูปแบบใบเสร็จเนาะ เห็นไหมรูปแบบใบเสร็จก็จะออกมาแบบนี้นะ ออกมาแบบนี้อาจจะตัวเล็กหน่อยเราเดี๋ยวเราปรับได้เนาะ แต่เดี๋ยวพี่จะให้ดู ต่อไป เดี๋ยวเราออกไปก่อน ถ้าจะใช้ดีไซน์ที่สี่ ใช้ดีไซน์ที่สี่ อ่ะโอเค มาดูกัน เราใช้ดีไซน์ที่สี่ เห็นไหมมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ กดพิมพ์ อ่ะก็เราก็จะได้ดีไซน์ แบบที่สี่ของใบเสร็จนะ เราก็เลือกเลือกที่จะเปลี่ยนได้ และยิ่งกว่านั้น เราสามารถเปลี่ยนโค้ดได้ด้วย ก็คือ ในดีไซน์สี่รูปแบบเนี้ยชอบแบบไหนเอาแบบนั้น แต่ถ้าเราอยากจะปรับตัวหนังสือฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้น สามารถทำได้เลยเนาะ ก็อามาแก้โค้ดตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องไปแก้ไฟล์นะ แก้ตรงนี้ปุ๊บเสร็จใบเสร็จก็เปลี่ยน นะอยากจะแก้ ดีไซน์หนึ่งดีไซน์สองดีไซน์สามดีไซน์สี่สามารถที่จะ แก้ได้เลยใส่ตัวหนังสือใหญ่ขึ้นเล็กลงจัดซ้ายจัดขวาได้นะ